สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการถอดปริมาณงานเหล็กเสริมนะครับ โดยการถอดปริมาณงานเหล็กเสริมนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากที่เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะทำการปิดการแสดงผลโมเดลส่วนหนึ่งออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือเฉพาะในส่วนที่เป็นเหล็กเสริม ให้เราพิมพ์คำสั่ง วี วี ครับ หรือไม่ก็คลิกที่ Visibility Graphic Override จากนั้นผมจะขอปิดโมเดลทั้งหมดออกไปเลยนะครับ ก็ติ๊กเลือกคำสั่ง all ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ปิดออกไปทั้งหมดเลย จะเลือกเปิดเฉพาะในส่วนที่เป็นตัว Structural Rebar นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกได้แล้วกดโอเค โมเดลทุกอย่างก็จะหายไปเหลือเฉพาะโมเดลในส่วนที่เป็นเหล็กเสริมอย่างเดียวนะครับ คราวนี้เรามาทำการจัดกรุ๊ปตัวเหล็กเสริมนะครับ โดยการคลิกเลือกนะครับ ตัวฐานรากก่อน ฐานรากผมก็คลิกเลือก หมุนมุมมองให้ชัดเจนนะครับ ฐานราก เบอร์เดียวกันโอเค พอได้ฐานรากเสร็จแล้ว เราต้องมากำหนดค่าตัว partition นะครับ partition เนี่ยผมกำหนดเป็นค่า เอฟ หนึ่ง ก็คือฐานรากชุดที่หนึ่งนะครับ เอฟ หนึ่ง ต่อมาฐานราก เอฟ สอง คราวนี้ก็กำหนด partition นะครับ เป็นฐานราก เอฟ สอง โอเคผมยกตัวอย่างให้ดูเฉพาะตัวฐานรากนะครับ ส่วนตัวคานตัวเสาเนี่ย ก็ทำวิธีคล้ายๆกันโดยการกำหนด partition partition นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาครับผม เลือก New Schedule Quantity เลือกเป็นหมวด Structural Rebar ได้แล้วกดโอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะเอาเข้ามาก็คือตัว partition นะครับ เพื่ออยู่เพื่อระบุว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ไหน ต่อมาตัว type ตัว type จะเป็นชื่อเหล็กเสริมที่เราใช้งาน bar length นะครับ bar length ก็คือความยาวเหล็ก ตัวนี้เป็นความยาวเหล็กต่อท่อนนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ คราวนี้ quantity ก็คือจำนวนว่ามีกี่ท่อน ต่อมาก็คือ total bar length นะครับจำนวนเหล็กทั้งหมดเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เราก็จะได้เป็นตารางข้อมูลออกมานะครับ คราวนี้เรามาทำการจัดกรุ๊ปตารางข้อมูลก่อนนะครับ ให้เรามาที่หน้า sorting grouping กด edit นะครับ แล้วเลือก sort by partition then by type นะครับ แล้วก็ then by ความยาวเหล็ก จากนั้นก็ปลดล็อกตัว item every instance ได้แล้วกดโอเคนะครับ ข้อมูลเหล็กก็จะทำการรวมกรุ๊ปกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลเหล็กตัว เอฟ หนึ่ง มีเหล็ก ยาวขนาด หนึ่งพัน เดี๋ยวผมขอซูมใกล้ๆก่อนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรจำนวน สี่เส้นนะครับ แล้วก็เป็นความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกเราในส่วนนี้ คราวนี้ตัว quantity เนี่ยมันยังไม่ซ้ำให้เรานะครับ มันยังไม่รวมข้อมูลให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำการรวมข้อมูลก่อน โดยมาที่หน้า formatting กด edit นะครับ ตัว bar length ขอปรับเป็นหน่วยก่อนนะครับ เอาไปชิดด้านขวา fill format ปรับหน่วยเป็นเมตรแล้วกันนะครับ เมตร ทศนิยมสองตำแหน่ง ได้เลยกดโอเคนะครับ ตัว quantity นะครับ เราเลือกเป็น calculate total นะครับ ก็คือรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ข้างหน้าผมให้เป็น total quantity ชิดด้านขวานะครับ โอเค total bar length ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปรับเป็น calculate total alignment ปรับเป็นชิดด้านขวานะครับ ได้เลยกดโอเค โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ ความยาวจำนวนแล้วก็ความยาวรวมที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้เราลืมเปลี่ยนหน่วยนะครับ เราต้องกลับไปเปลี่ยนหน่วยอีกครั้งหนึ่ง formatting กด edit เข้าไป total bar length กด fill format นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออก ปรับเป็นเมตร rounding ทศนิยมสองตำแหน่ง ได้แล้วกดโอเค กดโอเคนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขตามดูนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ผมขอเปิดเครื่องคิดเลขคิดดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ หนึ่งจุดสี่สอง คูณ แปดสิบแปด เท่ากับ หนึ่งสองสี่จุดเก้าหก อ่ะโอเคนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกัน แสดงว่าถูกต้องนะครับ ค่าตรงนี้ มันอาจจะ error หลักมิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอื่นๆเราก็ทำวิธีการคล้ายๆกัน คราวนี้ในส่วนของการหาน้ำหนักเหล็กล่ะ เราจะหาได้จากตรงไหนนะครับ น้ำหนักเหล็ก ให้เราทำการเพิ่ม ข้อมูลช่อง field เข้ามานะครับ มาที่แถบ field กด edit จากนั้นนะครับกดที่ ตัว ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน อ่าโทษทีนะครับ กดที่ตัว new parameter ตั้งชื่อใหม่ครับ เป็นน้ำหนักเหล็ก ผมเอาเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ weight per meter นะครับ เปลี่ยน discipline เป็นหมวด structure เลือก type of parameter เป็น weight per unit length นะครับ ตัวนี้เลือกเข้ามา แล้วก็เลือกรูปแบบเป็นตัว type นะครับ ได้แล้วกดโอเค เลื่อนจัดความสำคัญนะครับ ผมให้ความสำคัญขึ้นไป รองจากตัว type นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้น้ำหนักต่อเมตรแล้ว ต่อมาเราสร้างข้อมูลเป็นน้ำหนักรวมนะครับ กดที่ตัวฟังก์ชัน ตั้งเป็น total weight เลือกเปลี่ยนเป็นตัว structure นะครับ structural แล้วก็ type เป็นตัว weight นะครับ weight แล้วก็ตรงช่อง formula นะครับทำการผูกสูตรโดยการคลิกที่รูป จุดๆนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลตัว weight per meter คูณกับข้อมูลตัว total length นะครับ ความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ได้แล้วกดโอเค โอเคนะครับ ได้แล้วกดโอเคครับผม สังเกตว่าสองช่องที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นในช่อง weight per meter เนี่ย เราต้องไปหาน้ำหนัก ต่อเมตรว่าเหล็กขนาด ดี บี สิบสอง เนี่ย น้ำหนักต่อเมตรมันเท่าไหร่นะครับ ก็ได้จากตารางตัว เหล็กนะครับ น้ำหนักเหล็ก สามารถ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาของผมไปใช้ได้เลย โอเค ผมลองทดสอบกรอกก่อนนะครับ ดี บี สิบสอง ผมให้เป็น น้ำหนักต่อเมตร ศูนย์จุดแปดแปดแปด โอเคนะครับ วันนี้ทศนิยมมันสองตำแหน่งนะครับ เราสามารถปรับทศนิยมเพิ่มขึ้นได้โดยการคลิกที่ formatting กด edit อ่า weight per meter กด fill format ติ๊กเครื่องหมายถูกออก เอาทศนิยมสามตำแหน่ง ได้แล้วกดโอเค กดโอเค กดโอเคนะครับ เอาใหม่นะครับ ศูนย์จุดแปดแปดแปด คราวนี้เหล็ก ดี บี สิบหก น้ำหนัก หนึ่งจุด ห้าเจ็ดแปด กิโลกรัมต่อเมตร ก็ไล่ใส่ครบทุกตัวนะครับ อาร์ บี หก ศูนย์จุดสองสอง อาร์ บี เก้า ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า อันนี้ อาร์ บี เก้า เหมือนกัน ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า อาร์ บี เก้า อีก ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า โอเค ตอนนี้ครบทุกตัวแล้วนะครับ สังเกตว่าช่องตัว total weight เนี่ย มันจะเป็นกิโลกรัมนิวตันอยู่ แล้วก็มีบางช่องที่ยังไม่ได้ทำการรวมข้อมูลนะครับ เราต้องไปที่ตัว formatting กด edit นะครับ แล้วก็เลือกตัว total weight นะครับ ผมให้ชิดฝั่งขวา แล้วก็ตัว field format นะครับ ปรับเปลี่ยนหน่วยใหม่ ติ๊กเครื่องหมายถูกออก เลือกเป็นกิโลกรัมฟอร์สนะครับ โอเค ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ใช้เป็นสองตำแหน่งก็เอาแค่สองตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ไม่เอา symbol นะครับ กด none ออกไป กดโอเค header นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นวงเล็บกิโลกรัม ตรงช่องนี้นะครับสำคัญ no calculate total เนี่ย เราต้องเปลี่ยนเป็น calculate total นะครับ เพื่อให้ได้ผลรวมทั้งหมดออกมา ได้แล้วกดโอเคนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลทุกอย่างออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราลองมาดูสักหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราเอาช่องตัว weight per meter คูณกับตัว total bar length แล้วก็ต้องได้ออกมาเป็น total weight นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ศูนย์จุดแปดแปดแปด คูณด้วย ห้าจุดแปดสี่ ต้องเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งแปด นะครับ โอเคนะครับ เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งแปด ถูกต้องนะครับ เรียบร้อย อ่า เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ปริมาณเหล็กทั้งหมดออกมานะครับ คราวนี้ตอนนี้เป็นฉบับเต็มนะครับ เราสามารถนำไปทำตัว bar length ได้เลยนะครับ สั่งตัดเหล็กได้เลยว่าเหล็กความยาว หนึ่งจุดเก้าห้า เนี่ยจำนวน สาม เส้นนะนะครับ เอาไปสั่งตัดเหล็กได้เลย แต่คราวนี้ถ้าต้องการทำเป็นรวมทั้งหมด อยากดูผลรวมว่าเราจะใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง ความยาวทั้งหมดกี่เส้นนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ เหล็ก ดี บี สิบหก ความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถนำตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกัน โดยวิธีการนะครับ ให้เรา มาที่แถบตัว Schedule Quantity เป็นแบบฉบับย่อนะครับ คลิกขวาเลือก Duplicate เลือก Duplicate นะครับ จากนั้นครับคลิกขวา Rename ใหม่ ผมเปลี่ยนเป็น Rebar Schedule Total นะครับ ก็คือรวมทั้งหมด ข้อมูลที่เราจะเอานะครับ ผมจะเอาแค่ ตัว Total Bar Length กับ Total Weight นะครับ เข้ามาใช้งาน ก่อนอื่นครับให้เรามาที่ช่อง fill ก่อนกด edit นะครับ ตัว bar length เราไม่ต้องการนะครับ เรากด remove กลับไป ตัว quantity เราไม่ต้องการ เรากด remove กลับไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่หน้าแถบ sorting grouping by partition partition ก็ไม่เอานะครับ partition ก็ไม่เอา ผมอยากรู้แค่ขนาดเหล็กเฉยๆ partition ไม่เอา เอาแค่ type เข้ามานะครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ นี่ เราก็จะได้ความยาวเหล็ก วิธีซูมเข้าซูมออกนะครับ ขยายตัวอักษรให้เรากด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กด Looking Mouse นะครับ จะเป็นการซูมขยายหน้าจอ ตอนนี้มีเหล็ก ดี บี สิบสอง เราต้องใช้ในโครงการนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ หรือคิดเป็นน้ำหนักก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ คราวนี้ช่องไหนที่เราไม่ต้องการเนี่ย สมมุติว่าช่อง weight เราไม่ต้องการ เราสามารถซ่อนไปได้นะครับ คลิกแล้วก็กด hide ซ่อนไปได้ โอเค ตรงแถบช่องว่างเนี่ยผมไม่ต้องการ ผมก็มาที่หน้า Appearance กด Edit นะครับ แล้วก็กด Blank Row Before Data ก็คือไม่เอาช่องว่างระหว่างข้อมูล ได้เลยกดโอเคนะครับ จากนั้นผมกลับมาที่หน้า ทรี ดี View ของผม โอเค ได้ออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาจัดลงในแบบเลยครับ คลิกขวา New New Sheet นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบของหน้าชีต แล้วก็ลากหน้าสามมิติเมื่อสักครู่นี้นะครับ Duplicate View Duplicate with Detail นะครับ แล้วก็คลิกขวา Rename ตั้งชื่อเป็น Rebar โอเค แล้วก็ลากลงมาใส่เลย ประมาณนี้นะครับ ขยายปรับสเกล เป็น custom แล้วกัน หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็ลากตัวข้อมูล schedule ลงทั้งหมดออกมา แปะวางลงไป ขยายช่อง นี่นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถอดปริมาณงานเหล็กนะครับ ง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับผม